ความตาย
พอดีหูคุณยายไม่ค่อยดี
พูดพร้อมกัน
ให้หลุดพ้นจากความตาย
พูดดังนิดนึง
แล้วขอให้ไปโดยปลอดภัย
ขอให้ไปโดยปลอดภัย
มีชีวิตที่รอดปลอดภัย
ชีวิตที่รอดปลอดภัยสาธ
อืม
ขอบุญครั้งนี้
ุ ขอบคุณทั้งนี้
ขอให้แม่และพ่อ
ขอให้แม่และพ่อ
มีสุขภาพที่แข็งแรง
มีสุขภาพที่แข็งแรง
ตัวใหญ่จังเลย
หายโรคป่วยหาย
ในโลก
เทลงไปเลยแม่
ภัย
อายุยืน
เอโรยทางนู้นด้วยลูก
มีอายุยืนยาวนาน
สาธุ
พ่อลงมายืน
พ่อลงมาเอาน้ำ
อ่ะ
เอา
พ่อ
ขวดลง
น้
โรย
เอาน้ำเทลงไปใน
ำเท
ระวังนะ
ไม่ติดไม่ติดแต่ไม่ติด
เอาน้ำเทลงไป
พูดจาดี
ลงสิจ๊ะยืนสิจ๊ะที่รัก
ไปยืน
พ่อยืนสิจ๊ะ
ยืนไป
แล้วพ่อเทไป
เอาเทน้ำลงไปที่ตา
ทุกอันเลยไปเทไปทุกอ่าง
ขอให้มีความสุข
ไปดีไปดีนะลูก
ขอให้ไปดีมีชีวิตรอด
ไปดีมาดี
มีนะ
มีชีวิต
ชีวิตรอดนะ
ให้คุณพ่อโปรยเลยไหม
ยืนนานนะลูกนะ
อ่า
ให้หาลูกนะ
อ่ะแม่หยิบดอกไม้โปรย
ให้แม่โปรย
หยิบ
พ่อหยิบดอกไม้โปรย
อ่ะโปรยลงไป
อ่ะโปรยเลยค่ะแรงๆเลยค่ะ
โปรยลงไปที่นั่นแหละเออนั่นแหละ
เดี๋ยวขอน้ำบินรถหน่อยได้ปะ
เออ
เพราะเรา
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปลดตรงนู้น
เอาเองรับ
ลดตรงนี้เดี๋ยวดีไม่ได้ดีไม่ข้าม
สาธุ
ขอให้มีชีวิตยืนยาว
พุทธังสรณังสามิ
เดี๋ยวไป
คุณ
เดี๋ยวไปเทตรงนู้น
ตาคุณตาขึ้นรถ
พอละสาธุ
คุณตาขึ้นรถ อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวโดนมือนะ
คุยน้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะ กี่ตัวเนี่ยได้นับปะ
เอา
ไม่ได้นับใช่ไหม
กอดอกกอดอก
นับแค่โลนะ
กอดอกเดี๋ยวมือกอดอกทั้งคู่
เกิน69ตัว
เกิน69ตัวเหรอ
น่าจะเกิน69
ขอให้มีชีวิต รอดนะ ขอให้ไปได้ดีนะอย่าให้ใครเขาจับได้นะมีชีวิตที่ยืนยาวนะเป็นกุศลไม่ใช่ที่เป็นนะ จ้าชีวิตนะไปนะ
โอเค
อ่ะไปขยับเลยเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์เขา
เดี๋ยวจะได้ออกนี่ครับเดี๋ยว
เอาทางไหนเด็กๆมา
ถอยค่ะ